<laughs> พามากินมาม่าเกาหลีที่ import มาจากเกาหลีแบบแต๊ๆเลยเจ้า คืออันเนี้ยฉันกินไปแล้วสองห่อ คืออร่อยมาก พี่ที่เขาทำงานจากเกาหลีนะคะ เขากลับมาเยี่ยมคุณแม่แล้วเขาก็แบบว่าซื้อมาฝาก คือแบบ เดี๋ยวจะมาต้มทานให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นยี่ห้อนี้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้คือจากเกาหลีแต๊ๆเลยเจ้า วันนั้นฉันไปต้มกินก็แบบว่า รสชาติอร่อยมากเลย วันนี้จะมาต้มโชว์กินให้ดู ไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายหรือเปล่า หรือว่าในออนไลน์มีขายหรือเปล่านะ แต่อร่อยจริงๆอะ ถ้าสมมติมันมีนะ จะปักตะกร้าไว้ให้ แต่ถ้าไม่มีก็ดูแค่นั้นแหละค่ะ ดูวิธีการทำคือไม่ยุ่งยากเลยนะ คือเขาไม่มีน้ำมันมาให้นะแก คือจะมีเป็นผักนะคะ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของผงปรุงรสน้ำซุปนะ วิธีการทำคืออยู่ข้างหลังเลย ไม่มีคำอธิบายภาษาไทยด้วยนะ เพราะจากเกาหลี ขิง ตามวิธีการทำจากเกาหลีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปก่อนเลยอันดับแรกนะคะ เนี่ย อันเนี้ยซองเกาหลีนะแค่เนี้ย คือหม้ออันเนี้ยคือร้อนไวจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวปักตะกร้าหม้อไว้ให้แล้วกันเนาะ เป็นเนื้อเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เป็นชิ้นๆเลยให้ดูเห็นปะ แล้วก็ใส่ผงมาม่าเกาหลีลงไป อันยองเซโย อร่อยมากเลย อีกสองซองสุดท้ายนะ ฉันกินหมดแล้วฉันจะทำยังไง ต้องบินไปซื้อที่เกาหลีเลยไหมเอ่ย เส้นของเขาก็คือจะเป็นแบบเส้นใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ แบบว่าทั่วไปเลยที่ ขอหักครึ่งดีกว่า ไม่หักดีกว่า รู้สึกว่ามันแข็งเกิน แพ็กเกจนี้เลย เผื่อใครแบบว่าอยู่เกาหลงเกาหลีจะลองไปซื้อมากินดูนะคะ หรือพ่อแม่ใครอยู่เกาหลี พี่น้องใครอยู่เกาหลีอยากฝากซื้อก็นี่ยี่ห้อนี้เลย ได้นะคะอย่างนี้ นี่นะคุณนา ราดไปอย่างนี้นะ เส้นมันดูดน้ำแบบที่เราไม่ต้องซดน้ำซุปเลยค่ะคุณแม่ ปิดด้วยครีมฮอนปังเวอร์อันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นไส้ใหม่หรือเปล่า นมชมพูปะ น่าจะใช่ เพราะว่ากลิ่นนมชมพูชัดมาก ดูความยืด แป้งเขายืดได้ขนาดนี้เนี่ย